บ่อเข้าบ่อปลาแล้วก็ล้นไปที่บ้านเลยครับ เข้ามาตรงนี้ไม่ได้เลย ฝนตกสะสมแรงทีแบบว่าเหมือน เวลาขุดหมดมาใช่ไหมพวกเศษไม้มันที่ว่ามันแตกอ่ะ ตกมาที่
ส่งไฟไปที่ น้ำป่า นี่นะครับ น้ำป่าทะลักบ่อปลานิลสายน้ำไหลพังหมดแล้วครับ ตอนนี้ กิจการต้องปิดก่อนนะครับ เรียบร้อยหมดแล้วครับ ทั้งรถทั้งปลา ไปหมดแล้วครับ รถเหรอ พังหมดแล้วครับ หมดแล้วโอ้
กงหิวมีกี่บ่อครับเนี่ย
นี่ที่โดนไป1 2 3 4 7บ่อโดนหมด
ปลาประมาณกี่
ประมาณ
พันตัว
ปลาลูกปลาเล็กมีประมาณ 3-4 หมื่น ตัวใหญ่ก็ประมาณ20,000 กว่ากับ30,000
ทั้งหมดก็50,000ตัว
ทั้งหมดก็คือ ตัวอยู่ที่70,000 ตัว
70,000ตัว
ทั้งใหญ่ทั้งเล็กนะ
ประเมินความเสียหายประมาณเท่าไหร่ครับเบื้องต้น
ก็หลายล้านแล้ว
หลายสิบล้าน
ครับผม
หลักสิบล้านใช่ไหมครับ
ต้องขึ้น10 ล้านน่ะเพราะว่า ต้นน้ำอะไรต้องทำใหม่หมดเลยตอนนี้
นากงหิวช่วยเล่าหน่อยครับ
เพราะคือ
วินาทีตอนฝนตกหนักครับช่วงเย็น
วินาทีฝนตกหนักมันมาตกมา2 ชุดไง ชุดแรกบ่าย 2 โมงกว่าตก แล้วก็มาตก4 โมงกว่าอีกชุดหนึ่งชุด4 โมงกว่านี่หนักมากทั้งลมทั้งฝนด้วย แป๊บเดียว มาแบบไม่ได้ตั้งตัวเลย เพราะข้างหลังคลองนั่นนะโอ้โหเหมือนกับน้ำเหมือนกับฝายแตกอ่ะ แต่สักพักหนึ่ง หน้าบ้านตรงนี้ก็นองแล้ว ก็พาลูกน้องไปคนหนึ่งไปติดเสาข้างล่างเกือบตายคน มอไซค์ลงไปในบ่อปลาคันหนึ่งโต๊ะสนุกเกอร์ถังอะไรลงไปในบ่อปลาหมดเลยตอนนี้ของทุกอย่างของที่เตรียมมาในร้านนี่เหล้าเบียร์ปลาปิ้งอะไร หมด น้ำซัดไปหมดเลย
เนี่ยเพิ่งครั้งนี้ใหญ่กว่าเพื่อน ครั้งก่อนมันก็ธรรมดาไง น้ำท่วมธรรมดาบ่อแตกธรรมดาอย่างนี้เลย อันนี้มาทีเดียวอูลูกน้องอย่างดีนะน้ำพาไปเกาะเสาได้ถ้าเกาะเสาไม่ได้ก็ไปเลยนะ เพราะว่าข้างล่างมันก็ของเยอะด้วยไง
ครับ
อืม